ขับสิบล้อมาขับรถ
วันเลยไม่
เออ
เอาเอาเอา
ว่าเนี่ย ว่ายืนขับได้เลย
ใช่เลย
เฮิร์ดเฮิร์ด สานิดนึง
ได้ได้
เฮิร์ดเฮิร์ด
ไม่ใช่ได้หนัง ยืนขับดิ เฮ้ย เขาทำรถไม่เพื่อโม่ค่าทันพุทธ
โอ้ปานุ ตรงปักเดียว ใครขับคันนู้น
อืม พี่ตูนนั่นอีกทางนึง
นั่นทำฉันว่าไหม
เฮิงเฮิง
ลงมามันเบบี้
เฮ้ย ตัดรอด เก็บมันนุ่นน้ำมองกะกะเอานะ
ข้าหนูนั่งบนนี้ยังมองไม่เห็นทาง อืม
เอาโทรศัพท์ทำมานั้นอะไร
ใครขับรถตู้อะพี่เอ็ม พี่ตูนขับคันนี้
แม่ค่ะพี่เจ้า
เราเฮิร์ดกันต่อนะจ๊ะ
คนที่เอิดแล้วไม่เป็นไร
ทางเหมือ
โอเค
เอาผิดล้อ
ไม่คือทางเมื่อคือ กะกะ
โอ้ โอ้ กะกะ ขนาดกะนะ
เหยียบไอ้ร้อยเหรอ เลยไม่เห็น